โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นน้ำกันนะ ไป ลงกันเลย ผมก็จะไม่ถ่ายหน้าตัวเองนะ ลงเลย เหมือนน้ำมันจะ ลดเหมือนน้ำมันจะอยู่เหมือนเดิมเนาะ ดูดิทุกคน ว้าว โอ้ ฮ่าเยี่ย อุ้ยเย็นเย็นลื่นลื่น ลื่น โอ้ยลื่น มันลื่นอ่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องด้วยนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยกล้องมันจมน้ำนะทุกคนเดี๋ยวยกขึ้นหน่อยโอเค โอเคทุกคน โอเค มันก็เริ่มลึกขึ้นแล้วนะ โอเคเดี๋ยวจะวางกล้องแล้ว โอเคทุกคนวาง วางกล้องแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวจะเล่นน้ำนะโอเค
รอกูด้วย เฮ้ย เอ็ง เอ็งจะถ่ายลง YouTube ไหม
ไม่ไม่ลง
ทำไม กูลงแล้วเขาจะบอกให้ อ้อ เจ็บตีน
เดี๋ยว ทุกคนมา
โอ้ย
เล่นนะนะ แหละ แหละอะไรวะ
แดกขี้หมามั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตีลังกาใต้น้ำให้ดูนะ
หวัดดีไง กินข้าวเสร็จยัง
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ถ่ายใต้น้ำ ดูสิทุกคนจะชอบไหม
เอ็งจะถ่ายเหรอ เอ็งถ่าย
ดูสิทุกคน
ไม่เข้าเฮ้ยเอ็งถ่ายเหรอ
อืมก็ถ่ายอยู่ ดูสิทุกคนดู
เอ็งกำลังจะถ่ายเหรอ หรือว่ายัง
กูก็ถ่ายแล้วนี่
ไหน
น้ำไม่เข้าด้วยซ้ำ
ไหน
น้ำเข้านิดเดียว
ไหน นี่
ทุกคนสนุกไหม
ใช่
ได้อยู่ใต้น้ำเมื่อกี
ดูนะ
้ ดูนะทุกคน
ทุกคนทำได้เปล่า
เฮ้ยเหมือนน้ำมันขึ้นเนาะ
ใช่ เหมือนน้ำมันขึ้นเลย
มึงหยุดถ่าย
เถอะเทวาขอร้อง
เดี๋ยวผมจะไปกระโดดข้างบนนะไปด้วยไหมโอเคไปด้วยเนาะ
โอเคป้าไปกันเลยเถอะ
ถ่ายหาเลยล่ะกูถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
อ่ะทุกคนอุ้ยเฉียนลื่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 นมาก
ใช่ มันลื่น เราขึ้นตรงนั้นก็ได้ แต่เราจะไม่ขึ้นตรงนั้นนะคะ เราจะกระโดดลงมาเลย
เพราะว่า เราเราจะไม่ขึ้นตรงนู้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ตกลงมาเนาะ ทางตรงนั้นอะตรงที่เรา ตั้งกล้องเนาะ
ใช่
ทุกคนมาด้วยเลย เราก็มีเพื่อนด้วย
เรา
มีเพื่อน
เรา
มีเพื่อนเพื่อน มีเพื่อนอีกสองคน
มาแล้วครับ
เจ็บถ่ายกล้องหลังนะ
ขาอยู่แล้ว
เออ รู้แล้วนะ
เรามาแป๊บเดียวเราหนาวมากเลยทุกคน
เราไม่หนาวนะคะแต่ว่าเรา
เราจะกระโดดแล้วนะ ทุกคน
กระโดด
นั่น
หนึ่งสองสาม
เจ็บหัว